ครั้งหนึ่งในฤดูหนาว ฉันมีโอกาสเดินทางไปเชียงราย ด้วยความหวังว่าจะได้ไปชมดอกนางพญาเสือโคร่งหรือซากุระเมืองไทยอย่างที่ใครๆพูดถึงสักครั้งในชีวิต จึงตัดสินใจมุ่งไปที่ดอยแม่สลอง ไม่น่าเชื่อว่าช่วงเวลาที่ไปมันคือฤดูหนาว เพราะฉันแทบไม่ได้หยิบเสื้อหนาวที่เตรียมไว้มาสวมเลยสักวัน จนรำพึงกับตัวเองว่าฉันหลงฤดูไปหรือเปล่านะ ว่ากันว่าระหว่างทางจะมีดอกซากุระให้เห็นตลอด แต่สาบานด้วยเกียรติของเนตรนารีว่าตั้งแต่เดินทางขึ้นมา ฉันยังไม่เห็นเลยสักดอกเดียว มีคนใจดีทนเห็นผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างฉันเดินขึ้นดอยไม่ได้ ก็เลยพาฉันขึ้นดอยมาด้วย แต่แล้วตลอดสองข้างทางที่ผ่านมาก็ยังไม่เจออยู่ดี นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับดอกซากุระบนดอยแม่สลองกันละเนี่ย
พี่ขอบคุณมากนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่จะใช่ต้นซากุระหรือเปล่านะ ทำไมมันแห้งเหี่ยวอย่างนี้อะ ฉันมาผิดที่หรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะ นั่นดอกอะไร จะใช่ซากุระไหมนะ ดูหน้าตามันเหมือนมากๆ สงสัยจะเป็นพันธุ์สีขาว
แถวนี้ซากุระเยอะไหมคะ
ถ้าบานก็เยอะค่ะ
ตรงนี้มีแต่สีขาวเหรอคะซากุระสีขาวเหรอคะ
สีชมพูค่ะ
อ๋อแล้วตอนที่เป็นสีขาวตอนนี้หมายความว่ายังไงมันกำลังจะออกเป็นสีเปลี่ยนสี
สีขาวนั้นเป็นต้นบ๊วยค่ะ
อ๋อต้นบ๊วย
ค่ะ
โถ
ตอนนี้ถ้าดูต้นซากุระต้องเป็นที่มีแต่ก้านอะ
อ๋อแห้งๆเหรอคะ
ค่ะ ยังไม่มีใบนะมันจะออก
แล้วหน้าตามันคล้ายๆกันเนาะ หน้าตามันคล้ายกับบ๊วยเนาะ
ค่ะ ก็ดอกก็คล้ายๆกันค่ะ แต่ว่าดอกเป็นสีชมพู
อืม อ๋อ แล้วมันออกนานไหมคะแบบระยะเวลาในการ
หนึ่งสัปดาห์ค่ะ
สัปดาห์เดียวเองเหรอ
ค่ะ แล้วมันก็ ไข่มันแล้วมันก็จะร่วงนิดหน่อยร่วงร่วงร่วงทีละนิดทีละนิดอะค่ะ
อ
แล้วมันืก็จะหมด
ม อ๋อน่าเสียดายจัง แล้วแสดงว่าช่วงหนึ่งสัปดาห์นั้นคนก็มาเที่ยวเยอะแยะเลย
ก็เยอะค่ะ
มันจะมีตลอดทางตั้งแต่ขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ น่าเสียดายไม่น่าขึ้นมาแล้วไม่มีอะไรเลย
เป็นอันว่าการเดินทางในฤดูหนาวของฉันในครั้งนั้น ไม่ได้เจอกับดอกซากุระอย่างที่ตั้งใจไว้เลย หากจะถามว่าแล้วฉันได้อะไรกลับมาบ้างคำตอบก็คือ มันทำให้ฉันรู้ว่าสภาพอากาศเมืองไทยไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ถึงเวลาร้อนก็หนาว ถึงเวลาหนาวก็ร้อน และไม่มีอะไรที่อธิบายถึงปรากฏการณ์ธรรมชาตินี้ได้ดีเท่ากับธรรมชาติด้วยกันอีกแล้ว แม้ว่าจะเป็นเพียงดอกซากุระเล็กๆก็ตาม